สวัสดีครับสวัสดีครับมาต่อครับมาต่อทีนี้ครับ ตอนนี้เมื่อกี้นี้ผมบอกว่าถ้าขุนดำนี่นะครับนี่ตาขุนดำเดินนะครับถ้าขุนดำที่ผ่านมาก่อนนะครับที่ ขุนดำเดินมาตำแหน่งนี้นะครับขุนขาวจะเดินไปตำแหน่งนี้นะครับนั่นคือว่าสามารถไล่ได้นะครับ นะครับย้อนกลับมาตำแหน่งเดิมนะครับทีนี้ถ้าขุนดำตาขุนดำเดินนะครับถ้าขุนดำมาตำแหน่งนี้เราจะไม่มาไปตำแหน่งนี้ครับถ้าไปตำแหน่งนี้จะกลับมาทำอะไรไม่ได้นะครับกลับมารูปนี้ทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาตำแหน่งนี้นะครับเราจะมาตำแหน่งนี้นะครับจริงๆมาถึงตรงนี้เราสามารถทำได้หลายหลายตัวนะครับก็คือว่า เอาเม็ดมาตำแหน่งนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเม็ดมาตำแหน่งนี้ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูเลยก็ได้นะครับนี่ขุนดำก็มาตำแหน่งนี้เอาตำแหน่งที่คิดว่าจะหนีรอดก่อนนะครับ ขุนขาวก็ไป นะครับ นี้ อันนี้ ขุนดำก็จะสามารถเดินได้ คือ1 2 3นะครับ3ตำแหน่งถ้าเข้ามาตำแหน่งนี้นะครับเราขุนขาวเบียดเข้าไปยังไงก็คือรูปนี้อับแล้วจนแน่นอนนะครับจนอย่างแน่นอนนะครับ ทีนี้ ถ้าเข้ามาตำแหน่งนี้เราก็เข้าไปทีนี้เราจะแก้ทีหรือไม่แก้ทีเราจะอยากได้ที เนี่ยถ้าเข้ามาตำแหน่งนี้เนี่ยเราขุนเนี่ยเดินมานี่เพื่อแก้ทีเพื่อ จะทำให้จนเร็วกี่ครั้งแล้วเราค่อยไปพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้ายังไงถ้ามีโอกาสผมก็จะทำรายละเอียดให้ดูเพราะว่าเป็นอาจจะเป็นเพื่อเบื้องต้นแก่ผู้ที่เริ่มฝึกใหม่จะได้ว่าเรามาตรงนี้อ่ะเราจะจนเร็วที่สุดได้ยังไงหรือจะบังคับให้จน บนจนข้างอย่างรูปที่ผมทำให้ดูนะครับเพื่อเป็นการฝึกนะครับ วิธีการหนึ่งคือเราทำเพื่อฝึกอีกตัวหนึ่งเราทำเพื่อชนะให้เร็วตามศักดิ์ศรีของการเล่นนะครับ ก็แล้วแต่การมองไงตัวหนึ่งว่าผมต้องการจนในรูป ทั้ง8รูปที่ผมเคยทำไว้นะครับถ้ายังไงก็ย้อนไปกลับดูก็แล้วกันนะครับทีนี้ถ้าสมมติว่าเราเดินบางเนี้ยมันคือเป็นการแก้ทีนะครับทีนี้ครับเขาจะต้องเดินกลับอะไรอย่างเงี้ยนะครับลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ เอากลับไปรูปเดิมนะครับมาถึงรูปนี้แล้วนะครับถ้ารูปนี้คือมันจะกลับมาอย่างนี้นะครับจากตำแหน่งนี้นะครับ จากตำแหน่งนี้นะครับที่เขาเดินไปตำแหน่งนี้เราขยับเม็ดมาตำแหน่งนี้นะครับย้อนกลับดูอีกทีหนึ่งนะครับขุนเขาขยับออก นะครับเขาจะหาทางออกขุนเราก็ไปกันทีนี้มันก็อยู่3วิธี นะครับแต่ผมเท่าที่ผมมองดูว่าวิธีที่มันสามารถ ทำให้ ได้ดีก็คือไปตัวนี้นะครับทีนี้เราก็เอาม้าไปกันนะครับเราม้าไปกันนะครับ เราม้าไปกันเพื่อจะให้ ให้ได้มุมแคบขุนดำเข้ามาตำแหน่งนี้ไม่ได้เป็นตาม้าไปกันนี่แหละครับเหตุผลที่ม้าเดินมาคือกันให้ ขุนดำเดินมาตำแหน่งนี้ไม่ได้เขาออกนี้ไม่ได้ออกนี้ไม่ได้ขุนติดกันไม่ได้นะครับคุณดันกับคุณขาวจะติดกันไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตาที่เขาเดินได้ก็คือนี้กับนี้นะครับทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคแล้วครับถ้ามาตรงนี้ ตำแหน่งที่ ไปได้ถ้าการนี้มันจะเข้ารูปเดิมนะครับถ้าเราม้ามาตำแหน่งนี้จะเข้ารูปเดิมเพราะฉะนั้น เราก็จะต้องถ้าเอาขุนไปตรงนี้เขาจะออกตรงนี้อันนี้ระวังนะครับตอนที่ผมเล่นผมก็เป็นบ่อยๆเพราะฉะนั้น สิ่งที่ มันจะเปลี่ยนรูปไปขาวต้องเดินฝ่ายขาวขุนขาวต้องเดินตำแหน่งสำหรับรูปนี้ตำแหน่งนี้เท่านั้นนะครับตำแหน่งนี้เท่านั้น ฝ่ายดำเขาก็จะเดินได้ตาเดียวทีนี้ในรูปนี้นะครับในรูปนี้อันนี้มันจะเป็นเทคนิคดีอีกนิดหนึ่งนะครับ อีกนิดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นเทคนิคดีอีกนิดหนึ่งนะครับหมายความว่า ถ้าเราเดินตัวนี้มา ก่อนไอ้ตัวนี้นี่เท่าที่ดูมันจะเป็นการแก้ทีอยู่นะครับมันจะเป็นการ ไม่แก้ทีดิตรงนี้สามารถลุกได้จนได้เลยนี่ครับ ม้าเขาต้องเข้านะครับทีนี้เราเอา คุณไปเขาออกมานะครับ นะครับ เนี่ย นะครับ นะครับนี่คือลูกจนนะครับลูกจนแล้วนะครับ นะครับ นะครับ ย้อนกลับมาตรงนี้นะครับที่นี้นี่ย้อนกลับมาตรงนี้นะครับวิธีจำรูปหมากก็จำรูปหมากให้ได้นะครับทีนี้ถ้าเราย้อนกลับไปเลยอีกหน้าทีถ้าเราย้อนกลับไปเรื่อยๆนะครับเราลองดูนี่เป็นรูปแบบของการถอดหมากนะครับเราย้อนกลับไปนะครับ ตั้งแต่รูปแรกเลยนี่รูปแรกนี่คือเราเป็นรูปที่เราผิด ที่เราแบบว่าเราจะแก้ทีซึ่งผมได้อธิบายไว้ถ้าเดินผิดเดินอะไร ถ้าเดินผิดเดินอะไรเนี่ย มันจะออกจากเสมอไม่สามารถไล่กันเขาได้นะครับไม่ว่าจะไปในรูปแบบลักษณะไหนนะครับ ที่ผมอธิบายมาเมื่อกี้นะครับอย่างเงี้ยมันเดินไปมันจะกันอยู่แล้วยังไงก็ค่อยดูอีกทีนึงนะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะสามารถไล่ให้จนได้นะครับส่วนรายละเอียดปลีกย่อยก็ไปดูอีกทีนึงนะครับนะครับ นะครับ ตัวนี้ <laughs> ดูแล้วน่าจะเป็นคลิปยาวอยู่หนึ่งทีนี้ผมจะบอกว่าวิธีที่แก้ที่ถูกนะครับผมจะบอกว่าวิธีที่แก้ที่ถูกจากรูปนี้นะครับ นี่ครับอันนี้เป็นรูปเริ่มต้นเลยนะครับ รูปเริ่มต้นนะครับรูปเริ่มต้นนะครับรูปสิ้นสุดนี่รูปจนนะครับอันนี้ รูปสิ้นสุดคือรูปจนรูปเริ่มต้นคือรูปแบบนี้นะครับรูปแบบนี้นะครับ วิธีที่เดินให้ถูกนะครับวิธีที่เดินให้ถูกนะครับ เราจะต้องเอาเม็ดตัวนี้นะครับจริงๆผมอธิบายไว้เยอะคลิปมากเลยนะครับในรายละเอียดที่ไล่ชนะนี่ครับจะมีลิงก์ให้ดูนะครับในตัวนี้ผมอธิบายเยอะมากเลยนะครับ ทั้งเขียนเป็นตัวเลขอะไรต่างๆซึ่งผมจะอยากจะอธิบายให้เข้าใจนะครับอยากจะอธิบายให้เข้าใจนะครับทีนี้ถ้าเราไล่มาตรงนี้นะครับโดยธรรมชาติของขุนเขาก็จะหนีนะครับ เขาก็จะหนีนะครับหนีมานี้นะครับมานี้ปั๊บนะครับเขาหนีมานี้ ตัวนี้เป็นฝ่ายดำเดินนะครับจะมีลิงก์ตามตำแหน่งต่างๆซึ่งเขาสามารถได้เดินได้4ตำแหน่งนะครับ มานี้ไม่ได้ขุนชนกัน2ตำแหน่งนี้มานี้ไม่ได้ตาม้านะครับตานี้นะตาม้าอันนี้ตาม้านะครับสิ่งที่เข้าไปได้คือตำแหน่งนี้1 2 3นะครับผมจะมีตัวเลขบอกได้อยู่ว่าเขาไปได้ตำแหน่งโดยละเอียดอยู่ อธิบายอีกเป็นลิงก์เป็นคลิปอาจจะต่อเนื่องกับคลิปนี้หรือเป็นลิงก์ก็ว่ากันไปนะครับ สิ่งที่เขาเดินไปได้นะครับถ้าเดินไปแบบนี้มันจะเป็นการแก้ยังไงผมจะมีคลิปรายละเอียดเลยนะครับในตัวนี้เพราะว่า มีผู้ที่สนใจถามว่ามันไล่เข้ามุมยากนะครับในรูปนี้ เท่าที่ผมคือจน 100% นะครับจน 100% ดูคลิปรายละเอียดของผมแล้วกันแต่ทีนี้ผมมาย้อนกลับตรงนี้นิดหนึ่งถ้าเขาไม่เดินมาตำแหน่งนี้ถ้าฝ่ายดำไม่เดินมาตำแหน่งนี้มันเหลืออีกประมาณ2นาทีถ้าฝ่ายดำไม่เดินมาตำแหน่งนี้ถ้าเดินมาตำแหน่งนี้เราย้อนกลับนี้ใช่ไหมครับ นะครับแต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเขาไม่เดินมาตำแหน่งนี้เขาเดินมาตำแหน่งนี้ นะครับ เขาเดินมาตำแหน่งนี้เรา จะทำยังไงนะครับเราจะทำยังไง ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวผมอาจจะพิจารณาอีกทีหนึ่งเพราะว่าเมื่อผมมาเห็นเมื่อกี้นี่ครับเมื่อกี้นี่ว่า ถ้าเขา ไม่เดินมาตำแหน่งนี้เราจะทำยังไงหรือมันอาจจะเข้ารูปที่เสมอเหมือนเดิม นะครับอาจจะเป็นคลิปรายละเอียดอีกทีหนึ่งก็ได้ครับเพราะว่าตอนนี้8 นาทีกว่าแล้วนะครับกลัวไม่ทันนะครับถ้ามาตำแหน่งนี้ผมติดค้างไว้ก็แล้วกันเดี๋ยวผมจะไปถอดรูปแบบหมากจริงๆจากนี้ไปผมก็จะค่อยนั่งถอดนะครับซึ่งผมเพิ่งเห็นนะครับ คงย้อนกลับไปให้ดูอีก นิดหนึ่งนะครับในตำแหน่งนี้เดี๋ยวผม capture รูปไว้ก่อนในตำแหน่งนี้นี่ ฝ่ายดำเป็นฝ่ายเดินก่อนเขาสามารถเดินได้1 2 3 4ตำแหน่งนะครับทุกตำแหน่งนี้เดี๋ยวผมอาจจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งเอาเป็นคลิปอีกต่อไปนะครับเพราะว่าอันนี้ก็ตก10 นาทีแล้วนะครับยังไงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับขอบคุณมากครับ